อันนี้คืออะไรเอ่ย โอ้ นวัตกรรมนะคะ รถรถแห่งอนาคต รถนวัตกรรมหรือเปล่า ต่อไปเราจะบินได้
ที่ไม่รู้ว่าจะมันจะมี
ต่อไปเราจะบินได้ นี่โห มีปีกด้วย เป็นเครื่องบินเหรอ ดูมาดูด้านนี้ก่อน โอ้มางานแบบนี้ก็ดีค่ะ เราก็จะได้เห็นแบบอะไรใหม่ๆเนาะ นวัตกรรมใหม่ๆ นี่ให้ดู รถ แต่ว่ามันใช้งานได้จริงหรือเปล่าไม่แน่ใจ นะคะ เป็นเหมือนฮอเหมือนเครื่องบินส่วนตัวอะไรประมาณนี้ ให้ดูด้านหลังด้วย มีปีกเปิดด้านข้างได้นะคะ ใบพัดจะมีสี่ด้าน ก็เท่เลย หรือว่ามันลอยน้ำได้ เดี๋ยวหาผู้รู้กัน